สบายดีทุกคน เกี่ยวข้าวมาเมื่อยๆค่ำมาก็กินข้าวนอนเนาะ บ่ได้ลงคลิปหยังให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเด้อ ว่างๆก็ได้เข้ามา <laughs> นอน <coughs> นอนไปเว้าไป ตากแดดหลายมื้อนี้ปู้แดด <laughs> แต่แค่นี้ยังมีลมเนาะ แดดแฮงเด้อทุกคนเด้ออยู่ฝั่งลาว แดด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 จะจีระเบิด แต่ก็ย่าลูกชาวนา เราต้องสู้อย่างเดียว ไปสู้ก็อดตายกันเนาะ <laughs> บ่สู้ก็อดตายกว่าเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องทางใกล้ทางไกลเนาะสบายดีอยู่บ่ เป็นจั่งใดก็ทักทายคุยกันได้เด้อ ผู้มีเวลากับผู้บ่มีเวลาเนาะ เป็นคนทุกข์คนยากเราเพิ่นบ่ค่อยมีเวลา <laughs> บ่ค่อยมีเวลาขึ้นมานั่งสี่แจห้าแจคืออีหูดังปึ้งเด้ นั่งเว้าอยู่ได้เบิดมื้อเบิดเว็น คนบ่มีเวลาเฮาเขามีเวลาเนาะเขาต้องทำมาหากินเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปยามนา อีหูดังปึ้งมันบ่รู้จักเวลาเวลาดอกเวลามันจะออกมาเว้ามันก็เว้าแวบๆๆๆอืม คือเฮาบ่เว้าใส่เพิ่นดอกเฮา <coughs> อยู่เหมาะๆแมะๆของเฮาดีกว่าบ่ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็มานอน เท่านั้นละจบ ชีวิตเฮา ชีวิตเราเกิดมาเลือกเกิดบ่ได้ ไปบ่พี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำข้อย เกี่ยวข้าวฟังเพลงได้ม่วนเด้ มื้ออื่นก็สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อ เกี่ยวข้าวฟังเพลงมื้ออื่นสิลงคลิปให้เบิ่ง ขอบใจเด้อที่เข้ามาสองร้อยกว่าท่าน <laughs> สองล้านกว่าคนสองล้านดวงใจขอบใจที่เข้ามาทักทาย บ่แม่นว่าบ่นั่งคุยเด้อนั่งคุยก็คือเก่านอนคุยก็คือเก่าล่ะ อืมนอนคุยดีกว่าเนาะ ว่าเรื่องหยังก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อ เกี่ยวข้าวแล้วบ่ทางไทเจ้าหะ ทางค่อยเกี่ยวแล้วเด้อเริ่มเกี่ยวได้สองสามมื้อละ สู้ๆเด้อคนจนอย่างเฮาลูกชาวนาอย่างเฮาสู้ๆ ไปเกี่ยวข้าวก็สู้ๆตากแดดตากในก็สู้ๆไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่ในเมืองก็สู้ๆสู้ๆกันทุกคนนั่นล่ะเด้อ บ่สู้ก็ บ่มีอันจะกินแล้วเนาะต้องสู้บ่ว่าเฮ็ดงานด้านใดก็ต้องสู้เด้อทุกคนเด้อ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ใกล้อยู่ไกลก็สู้ๆ ไปเฮ็ดไกลก็สู้ๆหอบเงินมาบ้านเฮาเนาะ ผู้เฮ็ดไกลก็ได้ <coughs> ผู้เฮ็ดใกล้ก็สู้ๆคือกันเด้อสู้ๆเบิดทุกคนเด้อทุกคน ชีวิตเราเกิดมาเลือกเกิดบ่ได้ ก็ต้องไปทำงาน ที่ต่างฟ้าต่างแดน ทำงานทำมาหากิน ทักทายจ้าสบายดีจ้าสบายดี ขอบใจเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจหนึ่งล้านคน ขอบใจหลายๆเด้อที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน ยามทุกข์ก็บ่ถิ่มยามจนก็บ่ถิ่ม ทักทายจ้าทักทายทักทายสบายดีสบายดี ทักทายคือกันหั่นละ <coughs> ตากแดดหลายทุกคนเอ้ยมื้อนี้สุดยอดเลยเรื่องแดดนี่บ่ให้เว้า เพิ่นอยู่ร่มแล้วบ่ฮู้บ่ฮู้กับคนอยู่ตากแดดดอกเนาะ <laughs> เพิ่นอยู่ร่มแล้วบ่ฮู้กับคนตากแดดถ้าเบิ่งมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าแดดอีกก็ปู้สุดยอดเลย มื้อนี้ได้นาสามไร่หนึ่งตอนเช้าสองตอนแลงหนึ่ง ไร่เพิ่นไร่ใหญ่บาดนี้เจ้าเอ้ย เกือบสิแล้วเกือบสิบสองโมงขึ้นมาก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละแกงหน่อไม้ตามประสาแหละบ้านเฮาสิมีหยังเนาะ ขึ้นง่ายมาคือแกงหน่อไม้สดร้อนๆแซ่บหลายทุกคน อืม <laughs> แกงหน่อไม้ทอดปลาน้อยเนาะปลาซิวปลาสร้อยปลา อีนั่นแหละตัวซ้ำสองนิ้วสองนิ้วนี่ทอดแล้วแซ่บแท้กับแกงหน่อไม้โอ้สุดยอด ตอนกินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งขึ้นไปก็สวยแล้วเนาะเซ็นใส่ข้าวไปก็ได้ งานงานเมื่อยๆแล้วกินข้าวแซ่บเลยทุกคนนะ ข้อยตากแดดหลายข้อยยังเจ็บไมเกรนอยู่บ่อยากเว้าสู่ฟังเรื่องเจ็บนี่ บ่สบายเรื่องเจ็บนี่บ่ให้เว้า ทักทายสบายดีบ่ได้ว่าไผเด้ออีหูดังปึ้งก็บ่ได้ว่าเด้อมื้อนี้เด้อ อืมออกมา เล่นๆออกมาทักทายทุกคนบ่ได้ทักทายโดนแล้วเนาะ คันว่าสิขึ้นมาทักทายอยู่นาก็บ่มีเน็ตทุกคนเอ้ย อือบ่มีเน็ต ทักทายอยู่บ้านนี่ล่ะตอนแลงอืมข้อยคือเจ็บหัวเลยทุกคนเจ็บแฮงขนาดนั้น เจ็บหัวแฮงไมเกรนของข้อยยังบ่เซาไมเกรนนี่กินหยังจั่งเซาทุกคน ไมเกรนไมเกรนตากแดดหลายบ่ได้ไมเกรนค่อยขึ้นรถ กินหยังถึงเซาทักทายบอกข้อยแหน่ แม่ครับกินข้าวยังกินแล้วครับผมขอบใจเด้อที่ที่ถาม กินแล้วครับผมกินข้าวกับไข่ต้ม อืมตอนแรกกินข้าวไข่ต้มไข่ต้มหน่วยหนึ่ง ก็อิ่มละข่อย ไข่ต้มคนละหน่วยพอ กินไข่ต้มก็ราดซีอิ๊วโตสุดยอด <laughs> ลูกเด้กินข้าวแล้วบ่ แม่นไผน้อทักทายนี่น้อขอบใจเด้อ ว่างๆมาเกี่ยวข้าวซอยแหน่เด้อลูกเด้อ แม่เกี่ยวข้าว กับลูกกับหลานอยู่เรือนก็ได้ เกี่ยวข้าวเจ้าของก็สิเกี่ยวกับลูกชายนี่เอาไปซอยเขา ข้าวเจ้าของยังบ่แดง ทักทายจ้าขอบคุณค่ะ ครับผม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อที่เข้ามาทักทายถามไถ่ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไม่อย่างน้อ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคนนะ อายุเท่าไหร่ครับอายุสี่สิบ โอ้ยบ่อยากบอกอ่ะอายุ ยี่สิบสองเทื่อ <laughs> ทักทายค่ะขอบคุณค่ะอายุยี่สิบสองเทื่อเด้อค่ะ คุณนกเดอายุเท่าไหร่คะ นกวัดสวัสดีค่ะ อายุเท่ากันไหมคะ ข่อยอายุเศร้าสองเทื่อเด้อสองเทื่อปลายพุ่นละ เอาแล้วบอจ้า ชื่ออะไรครับ ชื่อตาม ชื่อตามนั่นแหละค่ะ ชื่อตามช่องเลยจ้า แล้วคุณมีชื่อมีช่องไหมคะจะจะจะได้เข้าไปทักทายค่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ เข้าไปทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ ปวดหัวไมเกรนค่ะดะโลกะเอ้ยโลกานั่นเกี่ยวข้าวตากแดดเบิดมือไหมนี่ ขอโทษขออภัยที่นั่งที่นอนคุยเด้อ อะไร อ๋อไม่มีช่องเหรอคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาทักทาย นางเอาที่ไม่ไม่ไม่เนี่ย ที่ชาร์จ ชื่ออะไรคะ คุณเนี่ยชื่ออะไรคะ เจ็บหัวไมเกรนแล้วมันจะเจ็บข้างเดียวเด้อ ตอนนี้เจ็บข้างซ้าย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคุยกันใหม่ก็ได้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายเด้อครับ โชคดีเจอกันใหม่ครับผม เจอกันใหม่ครับผม อย่าทิ่มเด้อขวดมันเอาไว้ใช้เด้อ เจ็บหัวไมเกรนเดี๋ยวกินยากันเลยทุกคนเด้อ เจอกันใหม่เด้อทุกคน สวัสดีสบายดี สบายดีทุกคนเด้อ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ปวดไมเกรนเดี๋ยวไปกินยาก่อน เดี๋ยวกิ๊ก